พูดดังๆ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะวันนี้เรามาเยี่ยมบัวบานนะคะ
มาดูอาการบัวบานค่ะว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้
ครับวันนี้ เราก็ได้เดินทางมาเยี่ยมพลายบัวบานมาให้กำลังใจพลายบัวบานนะครับหลังจาก ติดเชื้อ มาหลายวันแล้วนะครับอาการช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับร่าเริงใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ดีใจก
กลับพรุ่งนี้ครับ
ับน้องบัวบานด้วยครับที่กลับคืนสู่ปกติแล้วครับนี่พี่เสือ
ทีนี้เพิ่งกินยาไปครับ
ครับเพิ่งกินยาเมื่อช่วงเที่ยงใช่ไหมครับ
อะไร
กินยาวันละกี่รอบครับนี่
กินยาวันละ8 โมง เอ้ย6 โมง 10 โมง บ่าย 2
โอ้โห
6 โมง 6 โมงแล้วก็ 4 ทุ่ม
ครับ
5ครับ
และช่วงนี้คุณหมอว่ายังไงบ้างครับอาการ โดยรวมที่ตั้งแต่เรามาจนถึงทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะไหมครับ
หมอก็ว่า หายแล้วครับ
หายแล้วเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าต้องกลับไปกินยาให้ครบ
อ๋อต้องไป
14 วัน
14 วัน
พรุ่งนี้ตอนแรกว่าหมอว่ากลับวันนี้กลับได้ แต่ว่าผมว่ามันร้อนแล้วยังไม่ได้เตรียมตัว
วันนี้ก็กลับได้
ก็เลยรอดูว่าประมาณ
รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนเย็นๆก็ว่ารถคุณว่างไหมฮะ
ครับผม ก็ว่างอยู่ครับ
แต่ก็ต้องคุยกันอีกฮะ
ครับก็รอคุยกันก่อนครับ
ดูเขาร่าเริงขึ้น
ร่าเริง ดูลูกตาเขาก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วครับไม่เหงาเหมือนแต่ก่อน
ใช่ครับไม่ล็อกแรกครับไม่ล็อกแรก
ครับไม่เหงาเหมือนแต่ก่อนกลับมาร่าเริงกลับมาดื้อได้เหมือนเดิมแล้วครับบัวบานของเราครับ
ครับ
เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไงครับตอนนี้กับตอนที่ใหม่
อ๋อรู้สึก ตอนที่ใหม่ๆถ้าพูดตรงๆนะถ้าเอาเรื่องเก่ามาพูด
ๆครับ
ก็คิดว่า เสียเข้าไปฮะ
ครับ
เพราะว่า ทุกรายนะ
ครับเพราะโรคตัวนี้อย่างที่เราทราบเนาะ จับที่ตัวไหนก็รอดยากเนาะ
ครับผม
แต่นี่ผมว่าดีที่ว่าหนึ่งคุณรู้เร็ว
อืม
ก็เลยได้ป้องกันไว้ทันครับ
อืม
นี่ดีมากถือว่าเป็นโชคดีนะครับพูดตามความตรงเนาะเป็นโชคดี ที่เราได้สังเกตและรู้ทัน
ครับ
เราก็เลยป้องกันรักษาไว้ทันครับ
อืม
ช่วงนี้ก็เราเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่าคุณหมอห้ามนะครับว่าห้ามให้คนเข้าไปใกล้กลัวจะติดเชื้อกลับมาอีกนะครับเราก็
แต่เขากลัวสำหรับช้างที่ตัวเล็กนะครับใครที่มีช้างตัวเล็ก
ยินอยู่ ครับ ครับ
ก็กลัวแต่ถ้าใครที่มีช้าง
ก็
ตัวโต ก็คุณหมอไม่ได้ซีเรียสเรื่องช้างโตนะประมาณว่า
ครับ
กลัว มันเป็นโรคร้ายแรงนะครับร้ายแรงสำหรับช้าง
ครับใช่เข้าใจครับ
มันหนักกว่าอาจจะหนักกว่าโควิดอาการ14 วันเหมือนกันแต่ว่าเป็นประมาณ3
ครับผม
วัน4 วันก็ไปนะ
ให้เวลาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆคืออาทิตย์หนึ่งเนาะ โรคตัวนี้ครับ
มันอยู่ที่ช้างด้วยครับถ้าเขารับยาก็โอเค
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่รับยาก็อย่างว่า
รักษายากนะครับ วันนี้มีใครเดินทางมาเยี่ยมบ้างหรือยังครับ
มีคุณตาคุณยายกลับไปแล้วครับ
อ๋อคุณตาคุณยายอันนี้คือคุณนอนเฝ้าที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ กับควานใช่ไหมครับกับควานจัมโปะเขาครับ
ตอนแรก
ครับสวัสดีครับ
มาแต่ตัวนะ
ครับ
มาแต่ตัว กลับไปนี่พัดลม3-4อันมุ้งเต็นท์ FC ส่งมาให้เยอะแยะเลย
โอ้โห ได้กำลังใจเยอะเลยใช่ไหมครับนี่ โอ้โหมาอยู่นี่ครับมี FC ส่งพัดลมไอ้น้ำก็มีใช่ไหมครับเนี่ย
พัดลมแอร์เลยนะ
พัดลมแอร์
ไม่ใช่พัดลมแอร์แอร์เลยครับนะ
แอร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหครับดูครับ FC ของเรา
นี่วันนี้พาลูกสาวสองคน
ครับมาให้กำลังใจบัวบานมาให้กำลังใจคุณ
มาให้กำลังใจโอ้ชื่นอกชื่นใจเลยฮะ
ให้กำลังใจคุณด้วยครับ
คุณลูกสาวคุณอีกคนนึงกำลังจะมานะ
เขาโทรมาบอกแล้วครับ
ใช่ครับเขาโทรมาบอกแล้วโอ
อ๋อ ผมก็ไม่ได้โทรหาเขาผมว่า
้ กำลังมา
ดีใจ ครับผม ก็ดีใจครับที่เห็นบัวบานกลับมาร่าเริงปกติ อาจจะมาช้ากว่าเขานะครับแต่ก็ยังมาครับเพราะว่าเรายังไม่ว่างนะครับ ก็ถือว่ามาให้กำลังใจมาเยี่ยมมาเยี่ยมกันนะครับ ดีใจครับ
เดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านขี่พายทองคำมาเยี่ยมนะ
ได้เลยครับ ผมไม่
5 เมตร5 เมตรก็กลับไปล้างคอกล้างนู่นล้างนี่
<laughs> แต่ก็ต้องไปก็ต้อง กักตัวก่อนใช่ไหมครับคุณหมอบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อีก7 วันครับ
อีก7 วัน ก็ดีแล้วเราคือเราป้องกันเผื่อไม่ให้เชื้อแพร่ไปหาเชื้ออื่นตัวอื่นเนาะ เป็นการดีเราก็ ของแบบนี้เราก็ต้องเชื่อหมอครับ คุณหมอเขาเรียนมา ดูมาอยู่นี่สมบูรณ์สูงขึ้นเยอะนะนี่
สูงขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้นเยอะครับผม
รู้สึกว่าจะชอบลูกคุณเป็นพิเศษนั่นเลยบัวบานวนในวนมาแล้ว
เขาเหมือนเจ้าของหรือเปล่าครับเจ้าของเขาแบบชอบสาวๆก็เลยติดไปที่ช้างด้วยครับ
เขายังว่าอยู่เลย นี่ผมชอบสาวดีฮะถ้าผมชอบผู้ชายแล้วยุ่งเลยโอ้
ครับ โอ้ <laughs> น่าผมว่ามันดีมีลูกสาวคนโตผมมาให้กำลังใจคุณทุกวันเลยใช่ไหมนี่
โอ้มา ใช่ไหมครับดีแล้วครับ
โอ้ดีแล้วได้มาอยู่ใกล้กันเลยมาให้กำลังใจคุณทุกวันด้วย
เขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะคนนั้นนะ
ครับ ครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับเขามีความรู้เนาะ
อืม
อีกอย่างก็อยู่ใกล้เขามาเดินทางไม่ไกล
อืม
จากอำเภอปราสาทนี้ก็10 กว่าโล ไม่ไกลครับ เห็น ตาหมอบอกว่าอยากจะมาเยี่ยมบัวบานอีก
น่าจะไปเยี่ยมที่บ้านนะ
ครับ เพราะว่าถ้าจะกลับบ้านพรุ่งนี้แล้วก็คงจะ
พรุ่งนี้น่าจะได้เยี่ยมกันสะดวกสบายเลยเพราะว่า
ไปเยี่ยมที่บ้านนะ ครับ
ก็อาจจะอยู่ในโรงแล้วก็กักบริเวณไว้เราก็คุยกันตามปกติ
ครับ ครับผม ถือว่าถ้าไปถึงบ้านก็กำลังใจเยอะครับชาวช้างคงจะไปให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ นี่ครับดู
มาสู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมานอนเฝ้าเจ้าบัวบานตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> เป็นยังไงนอนหลับสบายฝันดีไหม
สวัสดีกูเพื่อนครับ
ฝันดีกับเพื่อน <laughs> ดูครับแล้วคุณแม่เขาอยู่ใครดูแลให้ครับ
สิงครับสิ
อ๋อ
งกับสิทธิ์
สิงอยู่ที่นู่นนะครับยังอยู่ที่บ้านไหมครับแม่
มีอีกช้างในเด็กส่งเลือดมาตรวจอยู่ก็ต้องรอผล
อ๋อ
2-3 ตัวครับ
ครับ
ส่งเลือดมาบางตัวก็มีไวรัสอยู่ในตัวนะ
ที่ ครับช้างมีไวรัสอยู่ในตัวทุกตัว
อย่างเช่นธันวา อย่างเช่นธันวามีแต่ว่าไม่แสดงอาการ
แล้ว ครับ แต่ว่าจะออกอาการตอนไหนคุณหมอเขาก็เคยบอกมาอย่างนี้นะครับก็ ช้างทุกเชือกจะมีไวรัสตัวนี้อยู่แล้ว
ครับผม
เพียงแต่ว่าช้างตัวนั้นจะอ่อนแออาการจะออกตอนไหนแค่นั้นเอง
เขากลัวอยู่
ครับผม
คือคุณในความคิดของคุณหมอนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ครับ
คือเขาว่าไม่เกิดจะดีกว่าช่วงปี54 55ที่เป็นเยอะๆอย่างเงี้ยเต็มทุก
ครับ
4-5โรงเลย
ครับ
เต็มเลย
ก็หมอเขาเรียนมาเขาก็ต้องรู้เนาะ
พรุ่งนี้ครับรอเคลียร์ของเย็นๆกลับก็พอดีเนาะ
ครับผม
จะได้ไม่ร้อน
ครับก็ ถ้าไปก็ไปเย็นถ้าไม่เย็นก็ไปแต่เช้าช้างจะได้ไม่ร้อนครับ
ตอนเช้าน่าจะ ไม่ทันนะ
ครับผม ดูครับกลับมาหยอกมาเล่นกับคนได้เหมือนเดิมแล้วครับ ถ้ามีช้างเชือกใหญ่มานี่ผมว่าแทงเหมือนเดิมแล้วครับนี่
เหมือนเดิม
มาอยู่แน่ๆบัวบาน
ตอนแรกนิ่งๆครับแต่ว่าตอนนี้ไม่นิ่งครับ
ครับ ครับ ก็อาการเขากลับมาแล้วครับ ดูครับ ก็ดีใจครับที่น้องหายครับ
โอ้ดีใจมากครับดีใจมาก
ไม่มีใครอยากให้เจอเนาะ
ดีใจมากครับ ไม่มีถ้าท้องเสียท้องร่วงก็ยังเป็นเรื่องธรรมดา
เป็น ครับ
อันนี้ โอ้โหหมอไม่แสดงว่าต่อไปนี่โรคนี่อาจจะ มีเร็ว
เลย
น่าให้กินยา
แต่มันก็มีมานานแล้วนะโรคตัวนี้แต่ว่ามัน ใครจะเจอหรือไม่เจอแค่นั้นเอง
แต่รู้สึกว่าช่วงหลังๆมามันเป็นง่าย
มันเป็นเยอะนะครับ
แต่ก่อนนะกว่าจะเจอโรคเป็น
หนึ่ง โอ้แต่ก่อน
นาน
ปี2 ปี 3 ปียังไม่มีนะครับยังไม่ค่อยเห็นนะครับทุกวันนี้เจอบ่อย ขุมทรัพย์ก็เพิ่งเสียไปไม่นานเองนะ2 เดือนถึง2 เดือนนี่ยังไม่ถึงมั้ง แล้วก็มาเจอบัวบานนี่ครับ
ครับ
แต่บัวบานดีหน่อยหนึ่งคือว่า เรารู้ทันรู้ก่อนรู้เร็ว ก็เลยทำให้ เราได้รักษาและป้องกันไว้ทันครับ ผมขับรถมาผม หาโรงพยาบาลไม่เจอครับ
ลืม
ผมไม่เคยมา
เอ้าคุณเป็นคนสุรินทร์ไงคุณไม่เคยมา
ผมเป็นคนบุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์อ๋อ ผมนี่กำลังเคยมาครั้งแรกเห็นแต่เขาว่าโรงพยาบาลสุรินทร์ว่าเนี่ย
<laughs> ครับ ผมก็ได้ยินแต่ชื่อผมว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่แหละคือกำลังเคยมา
ผมกลับรถ2-3 รอบกว่าจะเจอเนี่ยผมว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนโรงพยาบาลลงมา
ผมก็มาถึงนี่ว่าโรงพยาบาลช้างสุรินทร์
วันนี้ก็เลยได้ไม่เจอครับ ให้กำลังใจน้องบัวบานด้วยครับขอ ให้น้องหายปกติด้วยเร็ววันนะครับจะได้กลับไปร่าเริงไปเล่นไปสนุกสนานอยู่ที่บ้านเราครับอยู่ที่นี่ไม่มีเพื่อน ดูขาน้องอยู่แต่กับปูนนะเห็นไหมครับบางหมดแล้ว
อยู่บ้านก็อยู่กับปูน
ครับอยู่บ้านก็กับปูนมานี่กับปูนอีก
ปูน
ก็ทำให้ขาบางได้ครับนี่ ปูน กินเก่งไหมครับนี่ ตามที่คุณอยู่เฝ้านี่สังเกตดูอาการ
โอ้ มาวันแรกเขาดีตรงที่ว่าเขากินได้ เขา ให้กินหญ้าถามว่ากินปกติอาจจะไม่กินนะสัก 100% เนี่ยกินประมาณสัก 40%
40ก็ถือว่าดีครับ
คือแต่ว่าเราป้อนเนี่ยเขาก็จะกินขึ้นมาสักประมาณ 60%
ครับ
อย่างเช่นกล้วยเนี่ย คือมีกำลังใจตรงที่เราปอกเอาตรงแกนมันหยวกมันป้อนเขาก็กินตลอดกินกินกินแต่มันจะยาก
ครับ ครับ ทำให้เรามีแรงใจที่เขากินได้ใช่ไหมครับ
มันจะยากตรงที่เราป้อนยานะครับ
ครับอ๋อ
พอ
เพราะว่าทุกเชือกช้างที่เป็นโรคนี้จะกินยายากครับเพราะว่ามันกินเยอะ
ไม่คุณหมอบอกว่ามันมาตรงที่ฟอร์มเขาดี
ครับ
ดีตรงที่หนึ่งลิ้นไม่ม่วง
ครับ
ไม่ซึม
ครับ
แล้วอึไม่
ไม่เหลว
เป็นเลือด
ไม่เป็นเลือดอ๋อ
ครับเพราะว่า โดนโจมตีแค่
สมอง
ขมับ
สมอง
ที่ น้ำออกมาผนังหลอดเลือดแตกออกมา
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
แต่เรารู้ทันเราก็เลยป้องกันได้ใช่ไหม
ครับแล้วไม่ซึมกินคุณหมอว่าให้กินอะไรกินได้กินไปเลย
ครับไม่
ครับแล้วยาตอนแรกก็ใส่แอปเปิลบ้างใส่ อะไรนะมะละกอใส่นู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ
กว่าจะกินต้องแบบล่อให้กินแต่พอมาเจอแคนตาลูปคือต่อไปนะครับช้างใครเป็นป่วยแล้วสามารถกินได้เนี่ยซัดแคนตาลูปเลยครับ
แคนตาลูป
สำหรับผมนะ
ครับ
กินแบบ ไม่มีว่าต้องมาไอ้แกล้งกินยาเลย
ครับ
อ้าปากรอเลยปั๊บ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  หวานหอม
อาจจะเป็นบางเชือกมั้งเขาว่าเขาชอบอันนี้ซื้อมาจากไหนครับแคนตาลูปนี่
ใช่ แมคโครโลตัสนะครับไม่แมคโครสุรินทร์ลูกละโลละ49
ไมโครลูก
บาท
โอ้โห
จากปกติ79 บาทครับ แม่ยกเขาเยอะครับไม่เป็นไร
อ๋อบัวบานเขา FC แม่ยกเขาเยอะ
เพราะว่าให้บัวบาน
ขอแค่ให้หาย
ใช่ครับก็คือ
จะกินอะไร
คนนี้เขาก็เป็นห่วงอะเนาะ
ครับเป็นห่วงทุกคนครับ
เขาก็บอกว่าเอาให้ลูกกินนะให้นู่นให้นี่ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
FC ทุกคน
ครับ ก็
ที่เป็นห่วงบัวบาน
เป็นห่วงเขาเป็นห่วงทุกเชือกทุกคนแล้วครับ ถ้าเขาได้ข่าวว่าตัวไหน
คือเป็นห่วงทุกเชือกแหละครับแต่ว่าเชือกนี้ป่วยก็เลยเป็นห่วงกับเพื่อน
ครับ ครับ นี่เป็นตัวตั้งตัวตีเนาะ ก็ดีใจด้วยครับที่น้องกลับมาปกติ
สำหรับทองคำนี่คงจะแข็งแกร่งไหมไม่
มัน
มีฮะแต่หมอเคยบอกว่าเคยเจอสุด14-15 ปี อาการหนักเหมือนกันแต่ว่ารอดกลับไป
ครับ
แล้วคุณหมอทิ้งท้ายอีกแบบหนึ่งว่า โรคนี้กลับไปนี่ดื้อทุกคนนะครับ ไม่รู้เป็นไร
<laughs> ช้างนี่ใช่ไหม
ช้างครับช้างกลับไปนี่คือดื้อทุกคนเลย
อ๋อผมนึกว่า ช้างกลับไปเจ้าของช้างดื้อเลยนี่
อ๋อผมดื้ออยู่แล้วผม
<laughs> โอ้นี่นะ
ไอ้
ครับวันนี้ก็ได้มาให้กำลังใจมาเยี่ยมน้องบัวบานนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยเป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็สบายใจได้ครับน้อง
เซไปเอาน้ำพี่น้ำเปล่า
ปกติแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามครับ
สาม
เป็นกำลังใจให้ชาวช้างของเราทุกๆช่องทุกๆเชือกนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ
ผม